เล่นไปเล่นมาจะนอนหลับไหมเนี่ย วันเอ้ย วันเอ้ยวันครับ กินอิ่มก็นอนสิครับ เอฟ ซี ผมเลี้ยงดีครับ อ่ะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเดี๋ยวพ่อเอาให้เดี๋ยวหมุนหัวให้ลูกมา มามามาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นลุกคนเจ๋งเลย โอ้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวพ่อให้ อ่าเอากอดโอ้ยเดี๋ยว เอากอดเอาลูกกอดเอา กอดเอา เออกอดใส่ขาลูก นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงเออนอนลง นอนลงนอนลงนอนลง ทำไมครับไม่ง่วงเลยครับ ไปไปเล่นทางนู้นเลยลูกไปกันไปเล่นฝั่งนู้นเลยให้น้องนอนเร็วไปเล่นฝั่งนู้นเลย <coughs> ใต้ร่มไม้ เดี๋ยวนอนให้ดาวนอนพักผ่อนลูก นอนพักท้องไม่ใช่นอน <laughs> พักผ่อน ดาวไม่ได้ทำงานเลย โอ้ทำไมมีแฟน เอฟ ซี เข้ามาดูเยอะจังลูกวันนี้ โอ้โหเป็นกำลังใจให้หนูเยอะเลยลูก มามามาพ่อพานอนเล่นมา มานอนกับพ่อมา นอนลง นอนลูกนอนนอนนอนเออพ่อจะเอานอนลูกเร็วเออ นอนครับนอนลง นอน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 หมุนหมอนเร็วลูกเร็ว เร็วนอนลงเออ เออนอนลงเออเออนอนลงลูกเออนอนลง เออนอนลงเดี๋ยวพ่อบอลให้นอนลง เอออ่ะนอนลง นอนลูกนอนเออโอ้ย เอเอ เอเอ เอ โอ้ ไอ้มามาบักลาโน นอนสลาหลับตาพอติกอม ใช่ครับอ้วนง่วงนอนครับแม่ เอฟ ซี ผมให้กินเยอะครับ ผมต้องนอนครับนอนเวรครับ เอ้า ไอ้บอลนี่ก็เก่งดีนะ เดี๋ยวพ่อให้เดี๋ยวพ่อให้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อให้ เดี๋ยวพ่อให้เดี๋ยวพ่อพ่อเอาให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาให้ เอาโอ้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 เอานอนลงนอนลง โอ้อะไรโอ้ เฮ้ยงาจิ้มนะลูก นอนดีนอนดีเดี๋ยวพ่อให้เดี๋ยวพ่อให้อ่ะนอนลง เออนอนสลาหลับตาพ่อดีกอม อ่ะนอนลงนอนลงเออ นอนลงเออ อ่ะนอนลงนอนลงนอนลงเดี๋ยวพ่อเอาให้อ่ะ หมูอ้วนฟักไข่ฟักไข่คักไข่ ดาวครับมีความสุขไหมครับ หลงหลงไปเล่นที่อื่นเลยไป คุณน้อง หลงออกไป หลงไปแย่งน้องนะหลง แล้วก็โดน อ่าอ่าอ่าจะไปคานเหมือนพี่หลงอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าคานเหมือนพี่ดาว โอ้โอ้ หมากับพ่อหมาบ้าเนี่ย เห็นน้องทำก็จะไปทำเหมือนน้องหลงเอ้ย หลงอ่อนนะหลงระวังนะหลง นี่ หลงหลงหลง โอ้ย น้องฟางฟาง ไปสูบสูบบอลไม้น้องอีกนะเร็ว มันมีหลายลูกอยู่นะสูบไม้น้องนะ อย่าไปเหยียบเล่นแบบนั้นนั่นนั่นนั่น เล่นแบบนั้นไม่มันไม่ถูกต้องนะลูกไม่เอา ดาว ดาวเดี๋ยวโดนตี ไม่เล่นแบบนี้ ไม่เล่นแบบนี้ ไม่เอาอย่าเหยียบ ไม่เอาไม่เอาพ่อไม่สอนให้เล่นแบบนั้นมา นอนลงเออ นอนนี่ดีกว่า นอนดีๆลูกนอนดีๆนอนลงดีถ้าจะเล่น โอ้โหผมจะโขกบอล ใช่ครับผมจะเอามือน้อยๆดึงจุกออก <laughs> เอฟซีรู้ทันอีก โอ้โหโอ้โหโอ้โหผมโชว์ลีลานอนกกไข่แม่แม่ เอฟซีครับ อืม ไหนคานเหมือนในตำนานหน่อยดิ คานตอน พี่เสือถ่ายคลิปหน่อยคานหน่อยเลือกคานแบบไหนคานดู กระดึบกระดึบน่ะ โอ้ ลูกใครวะ เฮ้ย ไปเขี่ยออกทำไมลูกเอา เอาเอาใส่เอ้ยเอาใส่วางขาเนี่ยเอา เอาเอาเอาใส่วางขานี่ลูก เออเอา ไม่เอาไม่เอาถ้าไปจิ้มแบบนั้นไม่เอาลูกไม่ดี เออ โอ้โหโอ้โห เอ้ โอ้เลยไปนู่นแล้วเลยไปนู่นแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ อ้วนครับ อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะพาวิ่งผลัดกับน้องดาว <laughs> เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทำให้ดูครับไหนไหนน้องดาวนอนลง ฝั่งนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้ เดี๋ยวสัญลักษณ์ของหมูอ้วนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับเดี๋ยวตอนนี้หมูอ้วนนอน มาฝั่งนี้แล้วมองไม่เห็นแล้ว ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูหน่อยเนี่ยนี่ครับมองเห็นไหมครับ เอา นิ่งนิ่งนิ่งเอานี่ครับ สัญลักษณ์สัญลักษณ์ของน้องดาวนะครับ เอานิ่งจ้ะ โอ้โหเออเออทับพ่อทับพ่อ คงชัดเจนไหมครับชัดเจนเนาะสัญลักษณ์ของหมูอ้วนนะครับ เมื่อวานนะครับโอ้โหคานมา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 หา เมื่อวานน่ะไม่น่าเชื่อนะครับช้างงายาวน่ะ บารมีสูงส่งนะครับปู่ทองใบกับ ไอ้พี่เป๊ปซี่นะครับ ช้างที่บารมีช้างงาที่ อำนาจมากนะครับแต่ว่าน้องดาวไปอยู่ยืนอยู่เคียงข้างแล้วก็เดินอยู่ตรงกลางครับไม่น่าเชื่อนะครับผมก็ช้างผมก็ไม่ได้เข้าโรงเรียนด้วย ตะคงตะขอก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้นะครับใช้แต่เอาเอาของกินนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าน้องดาวจะทำไปยืนอยู่ได้เคียงข้างได้ อ๋อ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 โอ้ยไปจอย ไปจอย ไปจอย เอ้งอนพ่องอนดูท่างอน เอฟ ซี ดูดูงอนพ่อ งอนงอนมีงอนด้วย โอ้โหน้องดาวงอนพ่อน้องดาวงอนพ่อน้องดาวงอนพ่อ ทำยังไงเอ่ยจะได้เนาะโอ้โอ้โห ทำไมพ่อต้องมาแกล้งดาวด้วย <laughs> เออ ไปแล้วไปแล้วแล้ว เอาเอา ทำไงดี ไงดีโอ้ทำหน้าเศร้าเอ้ย ไม่มีใครตามใจ เอารอติดตามคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะพาเออจะปล่อยหมูอ้วนนะครับปล่อยเล่นนะครับเพราะว่า บรรยากาศก็ ยามเย็นแล้วปล่อยให้น้องดาววิ่งเล่นแถวแถวนี้นะครับ อย่าอย่าลืมนะครับไปติดตามนะครับ อะไรนะแม่ น้องดาวนอนเล่นอยู่รอพ่อก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อไปรีวิวก่อนของแป๊บหนึ่ง อ่ะมาเล่นรอพ่อก่อน เอา โอ้โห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  โอ้โห ว่าจะรีวิวของให้น้องดาวโชว์แล้ว
แป๊บเดียวพ่อ
เดี๋ยว โอ้โหโอ้โห โอ้โห
จากคุณพัทรพร
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยข้างเลยบัดนี้
ทำไมเป็นแบบนั้น เอฟ ซี เอฟ ซี ดูเอา <laughs> โอ้โห อ้วนเลยเอา เดี๋ยวไปดูของฝากจากแม่แม่ เอฟ ซี ที่ส่งให้นะครับผม
จากคุณพัทรพร ลุ่งไพวัน
อะไรนะแม่
จากคุณพัทรพร ลุ่งไพวัน
อ๋อ
จากระยอง
อ๋อขอบพระคุณมากๆนะครับ มีอะไรแม่ทำไมแม่มีดเอาอะไรมาแกะดีๆเอา
น่ากันไกลตัดได้อยู่
หมอ ขอโทษนะครับ เออ ไปสูบบอลให้น้องนะเฟิร์นไปสูบบอลให้น้องเนี่ย
สูบอยู่สูบอยู่
น้องฟางสูบเป็นบ่นั่น
เป็นไงสูบสูบบ่เป็น จากคุณภัทรพรนะคะ
มีอะไรแม่
มะม่วง
โอ้ไปล้างให้ลูกกินหน่อยวะ
<laughs>
ไปไปล้างให้ลูกกินสักสองสามลูกหน่อยทำไม
เดี๋ยว ถามคุณก่อนยังจะให้กินอีกเหรอ
ทำไม ทำ
กินเยอะ
ทำไมต้องกินเยอะแม่แม่ เอฟ ซี เขา อุดหนุนผลไม้เหรอแล้วว่ายังไง
ใช่
ทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่
ฝากอะไรถึงแม่แม่ เอฟ ซี ด้วย
ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่อุดหนุนผลไม้ น้องดาวมงคลและครอบครัวนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ไปแล้ว
อ้าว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 จะเอาเก้าอี้ไปนั่งบ่ อ้าวลูกไม่เอาไม่เอามามานี่ มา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  มามามา อืม อ่ะอ่ะ เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ เอาล้างไม้จังหน่วยก่อนเจ้าล้างไม้จังหน่วยก่อน บอจะหน่วยเดียวจะปิดคลิปแล้วเดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไป อ่ะอย่าลืมนะครับติดตามคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวผมจะเอาน้องดาวปล่อยวิ่งเล่นในบ้านนะครับผมอย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจเยอะนะครับผม ในช่องช้างพลายดาวมงคลนะครับผมอย่าลืมไปติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับเร็วสวัสดีครับจะได้มะม่วงเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับ bye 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 เอา bye bye ดีๆ bye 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 สวัสดีครับ อ่าเอากินมะม่วงลูก อ้าปากก่อน อืมอืมสวัสดีครับ